ในแคปซูลสีชมพูแบบนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสารอะไรบ้าง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสารและสรรพคุณต่างๆ ที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า M.O.O.D กันค่ะ ทั้งหมด 6 ตัวที่อยู่ตรงหน้าปิ่นนี้นะคะ เรามาดูกันทีละตัวดีกว่านะคะ ตัวแรกค่ะก็คือสารสกัดจากนี่เลย soybean นะคะ หรือว่าถั่วเหลืองค่ะ ในถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ จะมี natural estrogen อยู่ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยนะคะ ก็จะควบคุมฮอร์โมนของเรานะคะ ในระดับร่างกายทุกๆอิริยาบถเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในคนที่เป็นวัยใกล้หมดประจำเดือนนะคะ หรือว่าผู้ที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเอสโตรเจนมีความสำคัญกับชีวิตมากๆค่ะ สำหรับตัว soybean เนี่ยนะคะ เรามีข้อมูลพบว่าการที่ได้รับประทาน soybean เข้าไปค่ะ ในคนที่ใกล้จะหมดประจำเดือน หรือว่าหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยนะคะ จะยังรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยู่ค่ะ เหมือนกับการได้ฮอร์โมนเอสโตรเจนทดแทนเข้าไปนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากตังกุยค่ะ เจ้าสารสกัดจากตังกุยเนี่ยนะคะ มีสารสำคัญที่ชื่อว่าไลกัสติไลค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรนะคะ ที่มีใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ทั้งในประเทศไทยเองในประเทศจีนเองแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ซึ่งเขามีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศค่ะ และยังช่วยชะลอวัยและก็ทำให้ ในเรื่องของอาการร้อนๆหนาวๆวูบๆวาบๆสำหรับคนเป็นวัยทองเนี่ยลดลงด้วยนะคะ อีก 3 ตัวที่จะกล่าวถึงต่อไปนะคะ ก็คือสารสกัดจากเห็ดหลินจือค่ะ โกจิเบอรี่ หรือว่าเก๋ากี้นั่นเองนะคะ แล้วก็สารสกัดจากทับทิมค่ะ ทั้ง 3 ตัวนะคะ มีงานวิจัยที่ทำในหนูนะคะ ในหนูเนี่ยพบว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่น และก็กระปรี้กระเปร่ารวมไปจนถึงทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ และสารสกัดตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ L-arginine นั่นเองค่ะ เจ้า L-arginine เนี่ยนะคะ เป็นกรดอะมิโนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงค่ะ อีกชื่อหนึ่งของ L-arginine เนี่ยนะคะ เขาถูกเรียกว่าเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม growth hormone และช่วยชะลอวัยค่ะ เนื่องจากเขาช่วยสามารถเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยชะลอวัยได้อีกด้วยค่ะ อันนี้ก็เลยมีงานวิจัยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่บอกว่าเจ้าตัวกรดอะมิโนตัวนี้นะคะ มีความสำคัญกับร่างกายมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสารสกัดทั้ง 6 ตัวค่ะ ที่ถูกรวบรวมอยู่ใน M.O.O.D ค่ะ